เรามาดูข้อที่ 10 กันนะคะ จงหาจำนวนวิธีที่จะจัดผู้ชาย 6 คน และผู้หญิง 3 คนนะคะ ยืนเรียงแถวหน้ากระดานโดยที่ไม่มีผู้หญิง 2 คนใดยืนติดกันนะคะ วิธีทำนะคะ ก็เนื่องจาก ต้องการให้ไม่มีผู้หญิงนะคะ 2 คนใด ยืนติดกันนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนนะคะ แบ่งเป็น 2 ขั้นตอน ดังนี้ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราก็จะจัดผู้ชายก่อนนะคะ จัดผู้ชาย 6 คนนะคะ ยืนเรียงแถว ยืนเรียงแถว ก็จะได้ 6 แฟก ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 720 วิธีนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราก็จะจัดผู้หญิงเนี่ยนะคะ แทรกระหว่างผู้ชายนะคะ แทรกระหว่างผู้ชายนะคะ ก็จะได้ 7 ตำแหน่งนะคะ ซึ่งก็จะจัดได้ P 7 3 นะคะ มี 7 ตำแหน่งแต่ว่าผู้หญิงมี 3 คนนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 7 แฟกส่วน 7 ลบ 3 แฟกนะคะ ก็จะได้ 7 แฟกส่วน 4 แฟกนะคะ ตัดตัดก็จะได้ 5 6 7 นะคะ มีค่าเท่ากับ 210 นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจำนวนวิธีนะคะ ในการจัดผู้ชายนะคะ 6 คน และผู้หญิง 3 คน ยืนเรียงแถวหน้ากระดานนะคะ โดยที่ไม่มีผู้หญิงนะคะ 2 คนใด ยืนติดกัน ก็จะมีทั้งหมด 720 คูณ 210 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 151,200 วิธีนะคะ